สวัสดีชาว bloxfruits และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับการเข้าเซิร์ฟ B นั่นเองนะครับบางคนเนี่ย มือใหม่ก็อาจจะยังไม่เป็นเนาะนะครับมือเก่าก็อาจจะเป็นแล้วนะครับแต่คนที่ยังไม่เคยเข้าเล่นเซิร์ฟ B มันก็มีนะทุกคนนะวันนี้พี่ก็จะมาสอนน้องๆนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการเข้าเซิร์ฟ B มันจะเข้าแบบในลักษณะไหนนะครับทุกคนนะครับ พี่ต้องบอกก่อนนะครับการที่จะเข้าเซิร์ฟ B นั้นนะครับหนึ่งเราต้องมีการ add เพื่อนหรือเข้าเซิร์ฟ เข้าลิงก์เซิร์ฟ B ของเพื่อนนั่นเองนะครับแต่บางคนเนี่ย เล่น iPhone หรือเล่น iPad อย่างเงี้ยมันซึ่งเข้า เซิร์ฟ B ที่เขาส่งลิงก์มาไม่ได้เนาะก็จะเข้าแบบ มีการ add เพื่อนแล้วก็กดจอยเข้าไปแต่เข้าไปไม่ได้นั่นเองครับเพราะว่าไม่รู้วิธีเข้านั่นเองครับ ถ้าเรา add เพื่อนกับเขาไปแล้วนะครับวิธีเข้าห้ามกดจอยเข้าไปนะทุกคนเพราะฉะนั้นมันจะเข้าไม่ได้นะครับมันจะกดแบบว่าเซิร์ฟเต็มมันจะมีบ่งบอกว่าเซิร์ฟเต็มที่จริงมันไม่ได้เซิร์ฟเต็มครับเราเข้าไม่ได้ถูกวิธีนี่นะครับมาพี่ก็จะสอนเลยนะครับนี่อย่างแรกนะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะครับทุกคนนี่เห็นไหม เกมนะครับเราอย่าเพิ่งเข้ากดไปเล่นนั่นเองครับเนี่ยเราอย่าเพิ่งเข้ากดจอยเขาเข้าไปเล่นทุกคนถ้าเรากดจอยไปนะครับมันจะ ถ้าเป็นเซิร์ฟ B นะมันจะเข้าไม่ได้นั่นเองครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเราไปเซิร์ฟธรรมดาเราสามารถกดจอยเพื่อนไปได้เลยนะครับทีนี้เวลาเราจะเล่นกับสตรีมเมอร์หรืออะไรนะครับก็ถ้าเราเป็นเพื่อนกับเขาแล้วนะครับวิธีเข้านะครับก็ให้กดเกมเข้าไปนะครับแต่อย่าเพิ่งกดเข้าไปในเกมนะครับ เห็นไหมน้องๆเห็นไหมตรงที่เป็นรูปเป็นเพื่อน2คนเนี่ยรูป2คนเนี่ยให้กดเข้ามาอย่างนี้ครับมันจะขึ้นคำว่าเชิญเพื่อนกับสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวและก็เข้าร่วมกับเพื่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเข้าเซิร์ฟ B เนี่ยให้เรากดนะครับสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนั่นเองนะครับ พอเรากดสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับน้องๆมันเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้กดแบบนี้ออกเลยนะครับมันก็จะเห็น เซิร์ฟ B ของเพื่อนๆที่เพื่อนที่เราได้ add ชื่อกับเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนเรามีเซิร์ฟ B อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นขึ้นมาอย่างนี้เลยทุกคนแต่ว่าอย่างแบบนี้นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนั่นเองนะครับทีนี้เราจะเข้าเซิร์ฟ B ส่วนตัวของเพื่อนๆได้ไงถ้าเราจะไปเล่นกับคนนี้นะครับเราก็แค่เข้าร่วมกดเข้าร่วมเซิร์ฟ B ของเขาเลยนั่นเองนะครับง่ายๆเลยนี่แบบนี้ฮะ ห้ามกดจอยนะทุกคนถ้าเราไปกดจอยมันจะเข้าไม่ได้พี่ต้องย้ำไว้ก่อนนะบางคนนี่ ต้องบอกเลยว่าเข้าไม่เป็นจริงๆนะพี่ก็เลยต้องจำเป็นต้องทำคลิปสอนนั่นเองนะครับก็ระหว่างรอเข้าเกมนะทุกคนนะครับก็ถ้าใครที่อยากเข้าดิสหรือหาเพื่อนเล่นนะครับเกม bloxfruits หรือเกมต่างๆนะครับก็ให้เข้า Discord ไปได้เลยเดี๋ยวพี่จะปักลิงก์ Discord ไว้ให้แล้วกันนะครับแล้วก็น้องๆก็เข้า มาทำไม่ว่าจะชวนทำเผ่าชวนอะไรก็ได้นั่นแหละประมาณนั้น เพื่อนก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวพี่จะปัก ดิสลิงก์ดิสไว้ให้นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมเราเข้าเซิร์ฟ V เนี่ยวิธีเข้าเซิร์ฟ V เห็นไหมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทุกคนเห็นไหมนะไม่ง่ายนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้พี่หน่อยกดเยอะๆหน่อยอยากให้พี่ทำคลิปอะไรบอกมาหน่อยถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่จะสอนให้หมดเลยทุกคนนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย